สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการใช้งานผ่าน เว็บที่ให้บริการแบบ Search Engine ได้นะครับ โดยการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์เนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ เช่น การค้นหาโดยการใช้ keyword การค้นหาด้วยการใช้ข้อมูลตามหมวดหมู่ การค้นหาจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลนั่นเองนะครับ เรามาดูกันก่อน อันแรกนะครับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้ keyword นะครับ keyword นั้นก็เป็นคำสั้น ๆ ที่ระบุในการค้นหานะครับ อย่างเช่นก้านเนี่ยต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศนะครับ ข้อมูลและสารสนเทศนะครับ จึงเข้าเว็บไซต์ www.google.com นะครับ เนื่องจากว่า เว็บ Google เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการทาง Search Engine นั่นเอง ก็คือให้บริการในการค้นหาข้อมูลนะครับ ดังนั้นก้านก็พิมพ์คำว่าข้อมูลและสารสนเทศลงไปในช่องค้นหาของเว็บไซต์ Google นั่นเองนะครับ ก็จะแสดงผลปรากฏ ผลลัพธ์ในการค้นหาออกมาในเยอะแยะมากมายนะครับ สองนะครับ การค้นหา ข้อมูลตามหมวดหมู่นะครับเป็นการค้นหาข้อมูลที่ ในหมวดหมู่ที่เขาจัดเอาไว้แล้วตาม Search Engine ต่างๆ ที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่น ในเว็บ Google เนี่ยก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่ออกเป็น ทั้งหมดเป็นวิดีโอ เป็นแผนที่ เป็นข่าวสาร เป็นรูปนะครับ โดยการ ค้นหาโดยวิธีการหาเป็นหมวดหมู่ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลที่เรา เป็นประเภทที่เราต้องการได้อย่างง่ายนั่นเองนะครับ3นะครับ การค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งข้อมูลนะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลเนี่ยจากหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ ที่ให้บริการทางไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ตเอยหรือว่าให้บริการเว็บwww แล้วก็ทาง Search Engine ด้วยนะครับ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้ข้อมูลเนี่ยที่มีความถูกต้อง แล้วก็ มีความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ อันต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็ต้องนำข้อมูลเหล่านั้นมาประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาจาก หลาย ๆ แหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องทำการประเมินความน่าเชื่อถือก่อนว่า ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไหมนะครับ โดยการ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลโดยวิธีการดังนี้นะครับ อันแรกนะครับก็คือวัตถุประสงค์ ข้อมูลนั้นมีการระบุวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูลไหม จะทำให้เราสามารถเนี่ย ทราบสาเหตุของการจัดทำข้อมูลนั้นขึ้นมาได้นะครับ 2. การอ้างอิงนะครับ ข้อมูลที่มีการอ้างอิง จากแหล่งที่มาเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้นั่นเอง อย่างเช่น อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ที่มี ความน่าเชื่อถือไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปผู้เขียนนะครับ ข้อมูลที่มีการระบุผู้เขียนเนี่ยจะช่วยให้สามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่น บุคคลนั้นเป็นใครอย่างเช่นเป็นอาจารย์ไหมเป็นคุณครูไหมหรือว่าเป็นนักวิชาการต่างๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเวลานะครับ ข้อมูลที่มีการเผยแพร่ระบุช่วงเวลานะครับ ก็จะช่วยให้เรา สามารถพิจารณาความทันสมัยของข้อมูลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แหล่งข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็จะทำให้ ข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างเช่น เว็บไซต์ของสถาบันการศึกษา หรือว่าเว็บไซต์จากหน่วยงานรัฐนั่นเองก็จะมีความน่าเชื่อถือที่สูงนะครับ ส่วนคำศัพท์ในวันนี้ก็จะมีคำว่า information information หมายถึงสารสนเทศนะครับ ข้อมูลที่ถูกผ่านการประมวลผลมาแล้ว แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับ reliable reliable นะครับ ความน่าเชื่อถือนั่นเอง หรือว่าความไว้วางใจนั่นเองนะครับ reliable นะครับ ส่วน กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้ก็มี activity ที่ 3.9 นะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ค้นหาชื่อเว็บไซต์ที่ให้บริการ Search Engine ทางอินเทอร์เน็ตมา 3 เว็บไซต์นะครับ แล้วก็วาดภาพสัญลักษณ์ของแต่ละเว็บไซต์ด้วยนะครับ แล้วก็เติมข้อความลงในช่องว่างนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเว็บไซต์ Google นะครับนั้นนักเรียนก็เขียนว่าเว็บไซต์ www.google.com นะครับ ประเภทของข้อมูลที่สามารถค้นหาได้นะครับ ก็มันก็มีอยู่ในนั้นแล้วนักเรียนก็ค้นหา เขียนมาว่าเป็นประเภทใดบ้าง ประเภทของข้อมูลยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละนำมาเติมอยู่ ในช่องว่างตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีครับ